รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของนางนราจิต โนดเทสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขามเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีประเด็นท้าทายในเรื่องของการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ แบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านขามเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในสภาวะโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ ดังนั้นจึงมีนโยบายในการที่จะมีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องและปลอดภัยของพื้นที่ ดังนี้ 1. มีการจัดการเรียนการสอน on-site 2. มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on air 3. จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on demand 4. จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และ 5. จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand ซึ่งข้าพเจ้าได้บริหารจัดการการจัดการเรียนการสอนในประเด็นท้าทาย ได้บรรลุผลสำเร็จ ทำให้ได้รับผลลัพธ์การพัฒนาตามที่คาดหวัง ผู้เรียนในระดับปฐมวัย 80% มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญา เป็นไปตามวัย ผู้เรียนในระดับชั้นป.1 ถึงป.3 80% อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ ได้บูรณาการความรู้ตามวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ผู้เรียนในระดับป.4 ถึงป.6 80% อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิตวิทยาศาสตร์ และมีพื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ มีการบูรณาการการรู้กับวิถีชีวิตของผู้เรียน ผู้เรียนในระดับชั้นม.1 ถึงม.3 อ่านออกเขียนได้ 80% เก่งวิทย์คณิต และเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ในเชิงคุณภาพ การพัฒนาการเรียนการสอน และการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีการพัฒนามากขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ของส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและมีการรักษาวินัย